สวัสดีชาวพฤษภค่ะดวงความรักประจำวันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Cups กลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็นสามคทานะคะ วันนี้นะคะตัวคุณพฤษภเองเนี่ยอาจจะยังไม่เต็มร้อยนะคะ ความรู้สึกเนี่ยยังไม่เต็มร้อยกับคนที่คุณคุยด้วยหรือว่าแฟนของคุณนะนะ แต่ตัวเขาค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายนะคะ ในความสัมพันธ์ชัดเจน ยังไงเขาก็ยังรอคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่เต็มที่กับเขา หรือว่าอาจจะยังไม่มีการให้อภัยกันนะคะ ในกรณีที่ขัดแย้งกันอยู่นะคะ แล้วก็มีการขอโทษกันอย่างไรก็ตาม พลังงานนะคะ you deserve love แล้วก็ success เนี่ยมันก็หมายถึงว่าความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะมันจะดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเคยผิดหวังจากเขามาก่อน หรือว่าเขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจมาก่อนอย่างไรก็ตามเขาก็ยัง รู้สึกผิดนะคะ แล้วก็มาขอโทษคุณนะคะ เขาก็ยังคู่ควรกับคุณอยู่นะคะ you deserve love ตรงนี้ แล้วก็ success ก็หมายถึงการประสบความสำเร็จนะคะ ในชีวิตคู่ตรงนี้นะ